สวัสดีครับวันนี้มาพบกับตีเช่นเคยนะครับวันนี้ตีพาทุกคน อยู่ในเขตอำเภอหางดงนะฮะ บ้านหลังนี้นะครับจาก location ตรงนี้ไปสนามบินเนี่ยก็คือใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีเองเท่านั้นนะฮะบริเวณ location แถวๆนี้เขาก็ยังมีโรงเรียนนานาชาติแห่งหลายแห่งมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน นานาชาติลานาโรงเรียนสาธิตม.รังสิตโรงเรียนรายละเอียดของบ้านหลังนี้นะครับเขาก็จะเป็นบ้านที่มีที่ดินอยู่ 80 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเขาเนี่ยอยู่ที่ 256 ตารางเมตรนะครับรองรับที่จอดรถสูงสุดได้ถึง 2 คันเลยนะฮะเป็นบ้านที่ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะฮะก็ถือว่าพอเหมาะสำหรับครอบครัว บ้านหลังนี้เนี่ยสอบถามทางเจ้าของเนี่ยเขาตกแต่ง ไปอยู่พร้อมเบ็ดเสร็จนะฮะทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7 ล้านกว่านะฮะตอนนี้เขายอมขายขาดทุนขายที่ 6.9 ล้านเท่านั้นเองนะฮะและที่สำคัญนะครับก็คือค่าส่วนกลางของเขาเนี่ยถูกมากๆเลยนะครับค่าส่วนกลางเขาเนี่ยแค่เดือนละ 620 บาทเองนะครับหรือปีหนึ่งเนี่ย 7,440 บาทเองนะฮะก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในนะฮะอย่าลืมกด Subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือนให้ตีด้วยนะครับจะไม่พลาดซับบ้านสวยๆที่ตีเอามาให้ชมแบบนี้นะครับเดี๋ยวตามตีไปชมด้านในกันเลยครับผม
เรามาเริ่มกันตรงบริเวณของหน้าบ้านกันเลยนะครับ บริเวณของหน้าบ้านเนี่ยเราก็จะมีต้นไม้ขนาดใหญ่นะก็คือปลูกอยู่กลางบ้านเลยก็ให้อารมณ์ที่เหมือนดูรีสอร์ทเลยนะฮะ ในส่วนของโรงจอดรถเนี่ยเขาก็เป็นประตูไฟฟ้านะครับสามารถที่จะกดรีโมทขึ้นลงจากรีโมทได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู ข้างในกันต่อเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็น บริเวณของ สวนหย่อมของบริเวณหน้าบ้านนะฮะตรงนี้ก็เป็นจุดที่ตีชอบมากๆเลยนะครับ ก็ไม่ต้องมีสระว่ายน้ำก็ได้นะครับมีต้นไม้ขนาดใหญ่ก็ดูแลรักษาง่ายดีนะครับ ต้นนี้เจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าได้ซื้อมาต้นละ 50,000 นะฮะ ต้นไรตีก็ลืมถามนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านกันเลยนะครับ ข้างในบ้านเนี่ยก็คือพอเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอ ชุดครัวนะครับก็จะมีบาร์ขนาดเล็กให้นะฮะแล้วก็จะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นยี่ห้อของเทก้าทั้งหมดเลยนะครับ นำเข้าจากอิตาลีเลยนะครับส่วน พวกที่เป็นซิงค์หรือท็อปพวกนี้จะเป็นท็อปหินอ่อนทั้งหมดเลยนะฮะ ทางเจ้าของเนี่ยเขาได้ บอกกับผมนะครับว่าเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ย เขาได้สร้างอยู่เองนะครับ แต่เมื่อผ่านไประยะเวลา2ปีช่วงโควิดเนี่ยก็คือเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะฮะตอนนี้ก็เลยอยากจะ ขายบ้านแล้วก็กลับประเทศนะครับ ส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างพวกเตาไฟฟ้านี่คือยังมีถุงพลาสติกนี่คือยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ค่อนข้างที่จะใหม่นะฮะ ไปดูกันต่อในโซน living นะครับโซน living เนี่ยพิเศษนะฮะห้องโถงเขาเนี่ยก็คือจะสูงถึง4เมตรเลยนะให้อารมณ์ที่มันดูโปร่งโล่งสบายมากเลยนะฮะ อันนี้จะพาไปดูในส่วนของ laundry กันนะฮะในโซนของหลังบ้าน laundry เนี่ยก็ยังมีพื้นที่ ให้ซักล้าง พอที่จะใช้งานได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อเลยนะครับ ข้างในเนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยพอเราเดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอห้องนอนนะ ห้องนอนของเขา3ห้องเนี่ยในบ้านหลังนี้ก็คือจะเป็นห้องที่ ขนาดใหญ่เท่ากันหมดเลยนะครับก็จะเป็นห้อง master หมดเลย สิ่งที่ตีชอบมากๆเลยก็คือว่าห้องนอนของเขาเนี่ยก็คือจะแยก ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะฮะมันไม่ได้ว่าอยู่ติดกันก็คือมันก็ให้private นิดนึงนะฮะก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าในส่วนของ ห้องนอนนี้ก็คือว่าจะไม่มีห้องน้ำส่วนตัวนะฮะก็คือต้องออกมายังใช้ห้องน้ำ living ตรงนี้นะครับ เราไปดูในโซนถัดไปกันเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ยังมีชุดโต๊ะกินข้าวนะครับเป็นไม้สักนะฮะแท้เลยนะฮะ ถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่ว่า จะติดระเบียง terrace ด้านนอกนะฮะ สามารถที่จะเดินทะลุไปยังบริเวณหน้าบ้าน และก็ terrace ของหน้าบ้านได้เลยนะฮะ ในห้องนอนนี้ก็จะ ตกแต่งด้วยลายไม้นะฮะ และส่วน กระเบื้องที่เขาใช้ในการปูวัสดุของบ้านหลังนี้ก็จะเป็นกระเบื้องไม้นะครับ ก็จะเป็นลายกระเบื้องไม้เนี่ย จะให้อารมณ์ที่มันเหมือนไม้จริงๆเลยนะ ก็ผิวเขาเนี่ยจะขรุขระเหมือนไม้จริงๆเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ โซนของ terrace หน้าบ้านนะครับ วันนี้ก็คือไม่ได้ออกไปนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะแดดจัดมากเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น โซนของ walk-in closet นะฮะ walk-in closet เนี่ยพอเราเดินเข้ามาตรงนี้เนี่ยเราก็จะมี ตู้เสื้อผ้าเก็บ มาให้ค่อนข้างที่จะเพียงพอต่อการใช้งานเลยนะฮะ ตรงนี้ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำ ของห้องนอนห้องนี้นะฮะ จะสังเกตนะฮะว่าพวกสุขภัณฑ์เนี่ยก็คือยังใช้พลาสติกคลุมไว้อยู่นะฮะ ผมก็ได้ถามเจ้าของว่าอันนี้ไม่เคยใช้เลยนะฮะ เขาบอกไม่เคยใช้เลยนะฮะ ก็คือใช้ ห้องน้ำของโซน living เท่านั้นเองเลยนะฮะ ก็ถือว่าถ้าใครได้ซื้อบ้านหลังนี้ไปนี่ก็ถือว่าเหมือนบ้านใหม่เลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะฮะ ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูยังบริเวณชั้น 2 กันเลยนะครับ พอเราขึ้นมายังบริเวณชั้น 2 เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนที่ ค่อนข้างที่จะ ใหญ่เหมือนกันเลยนะครับ อย่างที่ตีบอกนะฮะว่าห้องนอนทุกห้องเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นห้องนอนที่ให้มาเนี่ยใหญ่เท่ากันเลยนะครับ ก็จะมีเครื่องปรับอากาศทุกห้องนะครับ รวมทั้งห้อง living นะฮะ ห้องนี้ก็ยังมี ตู้เสื้อผ้า walk-in closet เหมือนกันนะครับ และพิเศษนะฮะ ห้องนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะเดิน ออกไปยังระเบียงเพื่อชมดาดฟ้า เพื่อชมวิวยังบริเวณหน้าบ้านได้เลยนะฮะ เดี๋ยวตีจะลองเปิดออกไปดูนะครับ และสิ่งที่ตีชอบอย่างหนึ่งนะฮะก็คือส่วนของที่เป็นระแนงกั้นตรงนี้คือเขาจะใช้เป็น temper glass นะฮะ มันก็ให้อารมณ์ที่ดู modern แล้วก็ดูหรู luxury เลยนะครับ และยังตรงนี้นะฮะก็ยังมีบริเวณที่เราสามารถที่จะเดิน terrace เนี่ยไปรอบๆของตัวอาคารชั้นบนนิดนึงนะฮะ ยืนตรงนี้เราก็ยังสามารถมองเห็นต้นไม้ใหญ่ ของหน้าบ้านเราได้เลยนะฮะ บ้านหลังนี้ถือว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าทาง ที่ดินบ้านที่ดินหลังนี้ก็คือ80ตารางวาเนี่ยคูณด้วย ราคาปัจจุบันเนี่ย 18,000 ก็ตก 1,500,000 แล้วนะฮะ บวกกับค่าก่อสร้างเนี่ยตกอยู่ประมาณ3.5 ล้านนะครับก็ประมาณ5ล้านแล้วนะครับ และเจ้าของเนี่ยได้บิวเฟอร์นิเจอร์อีกไปประมาณ2ล้านกว่านะครับก็รวมๆแล้ว7ล้านกว่านะฮะก็คือตอนนี้ ทางเจ้าของเนี่ยคือเขาอยากจะกลับประเทศนะฮะเขาก็เลยอยากจะขายราคาถูกๆนะฮะก็คือไม่ได้เอากำไรมากขายขาดทุนด้วยซ้ำนะครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านหลังหนึ่งอีกที่น่าสนใจเลยนะครับ จะสังเกตนะฮะห้องน้ำเนี่ยคือยังไม่ถูกผ่านการใช้งานนะก็ยังมี พลาสติกเนี่ยคลุมไว้อย่างดีเลยนะฮะ ส่วนห้องน้ำเขาเนี่ยก็ตกแต่งอย่างสวยงามนะครับก็เป็นกระเบื้องลายกริโต้นะฮะ
จบแล้วนะครับในการรีวิวบ้านหลังนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับคิดว่าน่าจะถูกใจไม่น้อยหลายๆคนนะครับบ้านหลังนี้นะครับเสนอขายอยู่ที่ 6.9 ล้านเท่านั้นเองนะฮะคือราคานี้เป็นราคาที่ คุ้มมากๆเลยนะครับเพราะว่าทางเจ้าของเนี่ยได้ ในการสร้างแล้วก็รีโนเวทเงินไปทั้งหมดเนี่ย7ล้านกว่าเลยนะครับคือบ้านหลังนี้หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องตีด้วยนะครับจะไม่พลาดทรัพย์ดีๆที่ตีมาลงให้แบบนี้นะฮะก็ใครที่สนใจบ้านหลังนี้ก็สามารถที่จะติดต่อตามช่องทางด้านล่างที่ตีทิ้งไว้ให้ได้เลยนะฮะ วันนี้ตีต้องไปก่อนแล้วนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ